สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนครับ มื้อนี้เช้านี้ผมอยู่ตลาดเช้า วันอาทิตย์ บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งผักงามๆพวกแม่เราปลูกเองขายเองนะพี่น้องนะเบิ่งนะ ผักบุ้งกำจักบาทแม่คือโพดโพดแท้10 บาทพุ่นน่ะเบิ่งผักผมเราของก็เก็บมาใหม่ๆบ่ทันได้กำอยู่ โอ้มันคือมางามแท้งามอีหลีเนาะครับเนาะโอ้ยผักผมนี่ก็ปลูกมันบ่ครับ
แม่นค่ะปลูกเองค่ะผักอยู่ในนี่ปลูกเอง
โอ้ ย เบิ่งเนี่ยพูดนะ
ผักหงผักบุ้งแม่นเบิดค่ะ
แม่เรา โอ้ ยผักบัวผักซี่กันจอนแม่นเบิดทุกอย่างแม่เราว่าปลูกเองเบิด
ปลูกเองปลูกเองค่ะ
ปลูกแบบบ้านๆเฮาปลอดสารพิษใส่ขี้งัวขี้หมู
ใส่ขี้กล้วยค่ะ
ใส่ขี้ควาย
10 บาท10 บาท
แต่ว่ามันงามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เบิ่งผักบุ้งเรากำลังงามๆ
บาท
เห็น เบี้ยผักเบี้ยพริกเราก็มีเบิดพุ่นเด้อ
มักใหญ่ซ่า
เมื่อขี้คร้านปลูกก็มาหาซื้อนำเหล้านี่ บ่ต้องปลูกให้มันเมื่อยกำใหญ่ๆ10 บาทบ่บาทบ่ไหว งามอีหลี
ขาหอม
พูดน่ะกำลังกำแก่มาใหม่ๆเลย ไปเก็บตอนตี 4ตี 5พุ่นนะ ตี 3เก็บแล้วก็ล่วงมาพี่เลยตอนปานนั้นยังบ่ทันอยู่
อุดหนุนเพิ่นนะตี้
เนี่ยนี่10 บาทเบิ่งเนี่ย ตอนซ่อน
10 บาท10 บาทเด้อนี่เด้อ
ผักกระจอนเราก็ดอกงามเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องงาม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  ผักงาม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 ปะเฮา
ออมหยังเนาะ
ย่างไปเบิ่งผักงามงามนำกันครับ ไปเบิ่งผักเบิ่งผักโอ้ย มีสี่ใบ ปิ้งไก่ปิ้งกาแม่แล้วครับ ปิ้งไก่สุกมาใหม่ๆเลย จักบาทละครับ
30จ้า
30 บาทได้อพี่น้องเด้อ
ตับมัน 20 บาทจ้า
ไม่บักใหญ่หนึ่งตับ20 บาทอู้มีหมกน้ำมื้อนี้หมกอิหยังล่ะครับเนี่ย
หมกไก่หมกเขียดจ้า
หมกหน่อไม้หมกไก่หมกเขียด
เขาน้ำเด้อ
หมกละจักบาทครับ
อันไก่ก็หน่อไม้10
10 บาทนะครับเขียด20 บาทลาบเป็ดก็มีเข่าพร้อมแล้วว่ะ พุ่นต่อเยอะแม่แล้วแปลกใหม่ๆเลยฮ้อนๆ
นี่ผักต้นใหญ่ๆผักปลูกเองจ้า
ผักซี่ จักบาทนี่แม่
10 บาทจ้า
กำบ่หุ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ
ผักปลูกเองจ้าผักปลูกเอง
้ย ผักบ้านเฮาคืองามเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า
ปลูกเองแบบปลอดสารพิษเลยครับกำบักใหญ่หนึ่ง บ่ต้องไปปลูกให้มันเมื่อย มาซื้อเอาเตี้ยสิได้กิน ซื้อเอาแล้วครับพี่น้องโอ้ซ่อนหลายผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาดูขนาดบ่อยู่บ่เซา
ซื้อปีกไก่ได้ข้าวเหนียว
หนาวก็บ่หนาว ไปเก็บมาตั้งตี 4ตี 5พุ่นนะเก็บมาแล้วก็มาแพ็คอยู่พี่เลยขายอยู่พี่เลย ผู้เฒ่าบ้านเฮาดูอีหลีครับ หนาวปานใดก็บ่หนาวเลย <laughs> หนาวบ่ได้หนาวบ่ได้แล้ววะ หนาวบ่ได้ก็อดเอา <laughs> พี่น้อง ก็เมื่อจังผิงไฟใกล้แน่แดดออกแล้ว <laughs> ใกล้แน่แดดออกแล้วพุ่นน่ะ ได้ยังนะ ได้บังมะลาขี้นก <laughs> มะลาขี้นกแล้วว่าโอ้ยปลาลดแห้งเราก็มีปลาลดแห้งจักบาทครับ50 บาทเด้อครับเด้อ เนี่ยผักเราโอ้ย คุณเอาบักหอยเราหน่วยใหญ่ๆเลยถุงจักบาทละครับบักหอย ถุงละโลโลละ50 บาทนะครับหน่วยใหญ่ๆหัวใหญ่ๆเลย ครับมีสี่ใบเราปลาลดดอกผักกาดดอกกะหล่ำครับเอาเลยครับเลือกเลยครับบรอกโคลีเราอะ ครับ เฮามาสวย ไปใส่เบิดละบาทมาสวยเหลือแต่โตะ โอ้ย ขายไปขายดีเหลือแต่แค่เปล่า ผักดังขมแม่ค้าน้อย <laughs> เออผักหยังหมู่บ้านนี่บ่ฮู้จัก กระเดากะหล่ำก็มี พริกสามถุงซาว โอ้ยบักถั่วผักเห็ดเรา ก็มาสวยแหน่จักหน่อยครับแม่ค้าพ่อค้ามันก็ขายไก่สิเบิดแล้วเบาบางไปแน่แล้วครับผมโอ้ย ตัวอีแม่เราห้องก็มาเลยนะแม่ค้าห้องก็มาก็มีคือกันพุ่นนะ กำลังเลือกเก็บมาใหม่ๆ แพ็กกันอยู่นี่เลยพุ่นนะ ท่านก็เก็บมาใหม่ๆเฮ้ยถุงละจักบาทละแม่20 บาท
20 บาทไปพ่อไอ้ต้นกล้านั่น
อยู่เฟ่ <laughs> ครับมีสี่ใบ ไปนะครับ ว่าพี่น้องเลาะเบิ่งผักกันครับเลาะเบิ่งผัก คนหลายนะครับเด้อเบิ่งนะ
มัดละ10 บาทเพิ่นว่า
มันบางใหญ่หนึ่งเด้อผักบ้านเฮา
3 มัด 50
งามๆงามๆเลย
แม่นบ่วะ
<laughs>
มัดละ10 บาท ขายแม่นี่มัน
50 บาท
50อันมักทั่วนักผ้านี่เด้
หมักถั่วดินโอ้ยงามๆเลยครับผมถั่วดินเรา
แกดีค่ะ เต็มดีค่ะ
ถั่วดินตรงนี้ในบักเต็มเลย มันแกว แม่ปลูกเองบ่แม่
ปลูกเองค่ะ
วัดโธ่
ไปถ่ายเบิ่งเด้อ อยู่สวนสองคอนค่ะ
อยู่ไสก็ครับ
สองคอน
อยู่สองคอน บ่แม่นแถวปากบ้องน่ะบ่
อันนี้อยู่ท่าเหนือค่ะ
ท่าเหนือ
ท่าเรือ
โอ้ย บ่แม่นสวนตัวเจ้าไปลักขวดของเพิ่นนั่นบ่
<laughs> อย่าว่าเด้อ
ข่อยลงฮอดสวนเลย
เออ นั่นน่ะ นี่แหละ พ่อใหญ่อ้วนเป็นลักขวด
บ่ได้ลงไปทางอันต้นจามจุรีบ่ครับ ต้นจามจุรีใหญ่ทางนั้น
จามจุรีอยู่ทางใต้ค่ะ นี่ทางเหนือค่ะ
โอ้
บ่ได้ไปลักเด้อ เว้าหยอกซื่อๆ พี่น้อง
อ๋อ บ่เป็นหยังค่ะ
เว้าหยอกกัน โอ้ย
ปลูก
เห็นอยู่เพิ่นปลูกหลายหลายแถวนั้น แถวอันสองคอน
สองคอนแล้วปลูกแต่ถั่วค่ะ
ปลูกอยู่ฮิมโขงเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
บ่ได้หดน้ำบ่ได้หยังเลย
บ่ น้ำบ่ได้หด ธรรมชาติ
โอ้ย ในกระสอบนี่ก็แม่นเบิดเด้อพี่น้องเบิ่งนะ
แม่น
แม่เราเก็บมาใหม่ๆ โอ้ ยังได้กินแบบ คือยังเขาถอนขึ้นใหม่ๆ น่ะแม่
ถอนเมื่อวานนี่
ได้กินขี้ดิน ได้กินนั่นอีหยังใหม่ๆ เลย
แม่น
โอ้ย เขาปลูกจักเดือนนี่แม่จังได้ถอน ใช้เวลาจักเดือน
ค่ะ เดือน 10 เดือน 2 3 เดือนกว่า 3 เดือน
โอ้ ตรงมันในมันในใหญ่อีหลีเลยพี่น้องเนาะ
ของแม่เรา มันในใหญ่ บ่ได้ใส่หยังเลยนี่ ธรรมชาติเลย
ครับ ปุ๋ยเป๋ยก็บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่หยัง ถึงว่าไปถ่ายเอา
ดินของมันงาม ตอนนี้บ่แม่นถอนเบิดแล้วบ่บัด ยังหลายแล้ววะ สองคอนทางเหนือเด้อ
จะมาทางเหนือบ่แม่นสวนทางพ่อใหญ่เจือบ่
บ่ค่ะ พ่อใหญ่เจือ ลุงเจือ เราอยู่ทางโซนทางใต้ทางตามมัน
โอ้ เดี๋ยวมีโอกาส
สองคอนมันอยู่ท่าเรือ
เออ
เขาเอิ้นแก่งน้อยแก่งใหญ่สองคอน
มีโอกาสก็ไป
โคกไต่ว่าโคกลงมา
ไปถ่ายสวนบักถั่วสวนมันแก้วแม่เรา
ไปถ่ายเบิ่งเด้อ
มันงามพร้อมเนาะแม่เนาะ วิวงามเนาะ
ต้นกล้าเราไปขวดเราไปถ่ายอยู่
ขวดใกล้เบิดแล้วบ่บาด
แต่ว่าเห็นแต่ต้นกล้าเขาว่าผู้ใดเป็นต้นกล้า
เห็นเพิ่นลงอยู่
เออ หั่นล่ะ ข่อยเราบอกเราไป
บ่
ไปวิวสวน
สวนเจ้าที่สั่น
งามๆ
ใหญ่ยาวหลายเลย
เดี๋ยวมีโอกาสเฮาจังไปถอนซอยแม่เรา เฮาไปเบิ่งสวนเรา
อะไรยัง
เนี่ยแล้วกำลังพาจังคูนมา <laughs> จักบาทแล้วครับจังคูน
10 บาท
10 บาท ผมว่าเป็น 20 10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ยายเราพามา จ้า เดี๋ยวไปผู้ใดเกี่ยวแม่ใหญ่กับบ่ยั่งแล้ว ไปแจกผู้เฒ่า ฟักมาแม่ แม่ยายฟักเองเลยบ่ครับ ก็มาโพดแท้ โอ้ พ่อใหญ่เป็นคนฟักให้ ยายเป็นคนมาขาย โอ้ ครับ กับผักก็มีสี่ห้าใบนี่ล่ะ <laughs> จังคูน
จังคูน
ซื้อไปฝากยายติล่ะ
หมู่บ้านเดียวกันบ่นี่
ผักเรางามงามเลย หลายเด้อครับเด้อ สินค้าผักกระดงกระเดา หอยบักหอยน่ะ มันเขียวไข่มดแดงยังมี
ไข่มดแดง แม่เป้งก็มี
ไข่มดแดงจักบาทล่ะครับ 50 บาทแม่เป้งก็มีด้วยนะ
แม่เป้งก็มี
แม่เป้งพร้อมกินเลย ไข่มดแดงไข่มดแดงไข่มดแดงก็แม่เป้งมาแล้วย่ำเนี่ย ครับ อยากแป้งเนี่ยมันยังหายากอยู่ จักหน่อยนี่ละนั่นเขียนเราเหลือถุงเดียวเบิดซ้ำ <laughs> ผักก็เหลือสองกำสามกำครับมาสวยเนี่ยมันก็เบิดก่อน เบิดนี่จาก ผักกะแยงผักหยัง <laughs> บรรยากาศครับผม บรรยากาศตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ เอาละ
ส้มประจำนะจ้าเฮ็ดใหม่ๆสดๆเลยจ้า
<laughs> กำลังเฮ็ดพร้อม
จ้าแม่นกำลังเฮ็ดจ้า
เฮ้ย ส้มประจอมนี่บ่ 10 บาทบ่นี่
20 บาทจ้า เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดแบบแข็งๆ บ่ได้ใส่น้ำใส่หยังเลย เฮ็ด
พริกคือเป็นตาแซ่บ เอามาขายหรือมาแถมนี่
เอามาขายจ้า อันนี้ให้ซิมจ้า
อัน
ซิมเลยเนี่ย
เพิ่นถุงน้อย แต่ว่าเพิ่นเห็นนายเทออกเลยถ้วยหนึ่งมาได้
พูดเรากำลังเฮ็ดอยู่ เฮ็ดสดๆ เลย
เฮ็ดสดๆ เลย
กำลังหั่นเลย
จ้า
พูดน่ะเป็นปุกเป็นปุกแล้วอะ
แม่นค่ะ
เอาอันนั้นน่ะเนี่ย เอาถุงหนึ่ง
ค่ะ
อุ้ย บักพริกมาสิพอกัด ขออีกแหน่จักสองหน่วย
ไม่ ให้ฮอดสามมื้อ
โอ้ หาสี่หาพุ่นเอ้ย
ซื้อส้มประจอมแถมบักพริก
เดี๋ยว
คนว่าย่อง
ซิมได้เด้บักพริกน่ะ เราให้ซิมได้เด้
ได้พร้อมบ่เผ็ดบ่เอาเงินพร้อมค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
20 บาท บัว เห็ดเด้ครับ จักบาทละเห็ด
แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ
คือถาดบักใหญ่หนึ่งจ้ะ
<laughs>
คนขายบ่อยู่ คนขายบ่อยู่ คนอยู่บ่ได้ขายแล้ววะ
มันมีสามเห็ด มื้อเช้าข้อยขายแค่สองเห็ด ตัวนี้ข้อยบ่ได้ขาย
มันก็เลยงงกันวะ ลูกค้ากำลังมาเลยครับ เปล่า ย่างออกไป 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 หัวแถมส้มปลาน้อย ตอนนี้เราซิมส้มปลาน้อยแล้วก็ลาบปลาตองนำ <laughs> พริกแห้งหลายๆ งามๆ โอ้ ซื้อเลยแห้งหลาย โอ้ย ตอนเลาะหามันบ่พ้อ มันยามจังซี่ละหลายครับ เนาะ โอ้ คนเริ่มมาหลายแล้วเด้อ บักพริกหลายขนาดเลย พ้อแล้ว บักพริกเต็มอยู่ เลาะหาบักพริก เห็นแต่บักพริกแดงพี่น้อง บักพริกสวนบ่เห็น เลาะไปเลาะมา พอเขาซื้อแล้วบักพริกสวนเต็มอยู่ โอ้ย ผักหมี่สี่ใบบ้านเฮา ตะเว็นกำลังขึ้นแล้ว นี่บ่ โอ้ ปิ้งไก่ปิ้งกา ร้านแม่ค้างามเนาะ ปิ้งไก่ปิ้งปลาแจ่ว โอ้ มีทุกอย่างเลยครับ กับข้าวสำเร็จพุ้นนะ มีเบิดเลยร้านเรา แจ่วเกลือก็มีพุ้น หม่องเราย่างอยู่ทางใน ปิ้งไก่
รจนานางไทยกะสังทองเงาะ
ไปเบิ่งพุ้นนะ
คือจังหงกับตา คันเพิ่นใจฮักแท้ ดำแลกะว่าขาว อัวเทียมฮักกับเท้า
แดดออกแล้วเด้อพี่น้อง แดดออกแล้ว บ่พอ ที่ว่าสิมาใส่บ่เนี่ย เมือแล้ว ฮะ
ลูกชายย่างไปผู้เดียว
ห่วย คือฟ้าวเลย
นำก้นเพิ่นก่อน
ไป เดี๋ยวคุยกัน เออ เมือแล้วทีมงานพุ้นน่ะ ท่านได้เมือนำเพิ่นบ่เนี่ย
ไลฟ์สด
ห่วย ถ่ายนี่แหละ